สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Doctor Pongsiri Talk นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการเตรียมสอบนะครับกรมศุลกากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่เพิ่งมีการประกาศไปเนาะนะครับแต่ถ้าใดนะครับที่มาดูย้อนหลังก็จะได้เห็นภาพว่าในส่วนของปีการเตรียมสอบเตรียมตัวสอบกรมศุลกากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีการเปิดตำแหน่งใดบ้างนะครับอ่ะลองมาดูกันนะครับ สำหรับประกาศกรมศุลกากรนะครับที่เพิ่งออกมาเนาะนะฮะในส่วนของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นประกาศกรมศุลกากรนะครับเรื่องรับสมัครสอบแข่งขันนะครับเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลนะครับเข้ารับราชการในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานและตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานนะครับเพราะว่าตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการก็หมดอายุบัญชีแล้วเนาะแล้วก็นักวิชาการการเงินและบัญชีเนี่ยไม่ได้สอบมานานนานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานนะครับอันนี้ก็เรียกหมดบัญชีไปแล้วแล้วก็เจ้าพนักงานธุรศุลกากรปฏิบัติงานนี่ก็เรียก หมดบัญชีไปแล้วนะครับก็ในส่วนของการสอบกรมศุลกากรเนี่ยนะครับรอบนี้ก็จะมีสองตำแหน่งนะครับที่เป็นตำแหน่งปฏิบัติการก็คือนิติกรปฏิบัติการกับนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานสองตำแหน่งก็คือเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานและก็เจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานก็คือศุลการักษ์นั่นเองนะฮะตำแหน่งศุลการักษ์นั่นเองนะครับ ตำแหน่งที่จะบรรจุและแต่งตั้งนะฮะก็สี่ตำแหน่งเหมือนกันนิติกรปฏิบัติการนะครับนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานและเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานนะครับและตำแหน่งว่างจริงๆแล้วตำแหน่งว่างนะฮะก็มันจะมีตำแหน่งว่างที่ตอนนี้ในประกาศนะครับจะมีตำแหน่งว่างที่รับอยู่บางทีหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งห้าตำแหน่งอะไรเงี้ยครับแต่ ในส่วนของสองปีที่จะบรรจุส่วนใหญ่ก็จะบรรจุมากกว่าตำแหน่งที่ว่างแต่ตำแหน่งที่ว่างปัจจุบันนี่แหละอาจจะมีประมาณหนึ่งตำแหน่งหรือสองตำแหน่งหรือสามตำแหน่งแล้วแต่ตำแหน่งแต่ในส่วนในสองปีนะครับประมาณสองปีกรมศุลกากรส่วนใหญ่ก็จะบรรจุเกินอยู่แล้วนะครับ ผู้ที่จะสอบได้นะครับอ่ะลองมาดูในส่วนของประกาศนะใครที่สนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีประกาศนะผมจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดประกาศให้แต่ว่าจะมาวิเคราะห์ให้แล้วกันนะครับว่าในส่วนของที่เอกเอกสารแต่ละอย่างนะครับหัวข้อแต่ละอย่างเขาจะใช้ประมาณไหนนะเพื่อเหมือนเป็นการถามตอบนะหลายๆท่านสอบถามมาเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปตรงนี้ตอบถามไปนะครับคนที่คนที่จะต้องเป็นคนที่สามารถนะในการเตรียมตัวสอบกรมศุกรมศุลกากรได้นะครับสมัครสอบกรมศุลกากรได้จะต้องเป็นผู้สอบผ่านนะครับการวัดความความรู้ความสามารถทั่วไปในระดับวุฒินะครับที่ใช้สอบหรือสูงกว่านะครับของสำนักงานกพพูดง่ายคือต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านกพภาคกนั่นเองนะครับก็สี่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับก็ต้องระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับกพปตรีนะครับ ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการก็ระดับกพปตรีขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานอันนี้ก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงหรือปวสขึ้นไปนะครับแล้วก็ตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชขึ้นไปนะครับถามว่าใช้ผลกพภาคที่สูงกว่าได้ไหมได้ครับแต่จะใช้วุฒิที่สูงกว่าสอบไม่ได้นะครับสมมุติว่าตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานเนี่ยหลายท่านสอบถามอาจารย์ครับ เออผมจะสอบเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานเนี่ยแต่ผมมีวุฒินะวุฒิผมจบแล้วกันนะวุฒิปวสนะครับแต่ปวชไม่ตรงนะแต่ปวสนะครับใช้ปวสมาสอบนะก็คือไม่ได้นะครับจะใช้วุฒิที่สูงกว่าสอบไม่ได้แต่ใช้ผลภาคกนะสมมติถ้าใครมีปวชแล้วนะวุฒิปวชที่ตรงแต่เราดันสอบได้อ่ากพปวสหรือกพปตรีนะครับก็สามารถใช้วุฒิใช้กพนะครับผลกพที่สูงกว่าปวชเช่นปวส หรือปริญญาตรีหรือปริญญาโทเนี่ยนะฮะมาใช้ในการสมัครสอบได้นะครับ ต่อไปนะครับวันเวลาในการรับสมัครสอบนะครับก็สอบสมัครทางอินเทอร์เน็ตเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งนะสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับตามขั้นตอนต่อไปนี้ก็มันจะมีขั้นตอนก็เปิดเว็บไซต์นะครับ cus dot job thai gov dot com อันนี้เป็นเว็บไซต์ใหม่นะครับเป็นเว็บไซต์ใหม่นะฮะเมื่อก่อนจะเป็น job dot custom dot go dot th นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะครับ cus dot job thai gov dot com นะครับก็เริ่มจ่ายเงินตั้งแต่เวลาตีสามเนาะจริงๆแล้วเทปนี้มันก็ออนไลน์หลังจากวันที่หนึ่งแล้วแหละนะครับก็แต่ถ้าปกตินะก็จะบอกถ้าปกติในส่วนของกรมศุลกากรน่ะก็จะเริ่มจ่ายเงินได้ตั้งแต่ตีสามเป็นต้นไปนะครับสมมติว่าสมัครวันที่หนึ่งก็คือหมายความว่าเราสมัครได้แต่เที่ยงคืนนะเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่หนึ่งนะครับสมัครได้แต่ยังจ่ายตังค์ไม่ได้ก็จะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่เวลาตีสามนะผ่านกรุงไทยเน็กได้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์ใหม่นะครับอ่า job เอ่อ cus dot job thai gov dot com อันนี้ก็ลักษณะเว็บไซต์ใหม่นะแต่ว่าเนื้อหาข้างในเหมือนเดิมสมัครรับสั่งเหมือนเดิมนะครับก็นี่เลยก็กดนะครับกดยอมรับคลิกประกาศอ่านสอบก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับก็จะมีการโหลดรูปโหลดอะไรโหลดอะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีวิธีการแปลงไฟล์หรือ how to แปลงไฟล์อยู่นะครับท่านก็สามารถเข้าไปดู ข้างในนั้นได้เลยมันจะมีวิธีการสอนอยู่นะครับ แต่สำหรับการชำระเงินนะครับเขาบอกผู้สมัครสอบนะสามารถชำระเงินค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบได้นะตามใบแจ้งการชำระเงินนะครับที่ธนาคารกรุงไทยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมก็คือสามารถสมัครสอบได้ถึงวันที่สาม ยี่สิบสามนะสิงหาแต่จ่ายเงินได้จนถึงวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับก็สองสองช่องทางก็ธนาคารกรุงไทยนะครับชำระผ่านเคาน์เตอร์เลยหรือว่าทางแอปกรุงไทยเนี่ยก็จะง่ายกว่านะก็ชำระจ่ายบิลนะฮะตามบิลปกติเลยนะครับกรอกเลขรหัสรหัส ชำระเงินนะรหัสประจำตัวประชาชนอะไรเงี้ยนะครับก็ตามตามวันที่วันเวลาที่เขาบอกไว้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีข้อมีคำถามอาจารย์ครับถ้าสมมติวุฒิไม่ตรงนะอยากไปลองสอบนะผมไม่แนะนำนะเพราะว่าเอ่อถ้าคุณไม่ตรงนะมันก็จะมีปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับการคุณสมบัติ เกี่ยวกับการสอบต่างๆนะมันก็จะมีเอ่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผู้รับสมัครสอบต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบข้อมูลรับรองตนเองว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติตรงนะตามประกาศรับสมัครสอบและต้องกรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนตามความจริงในกรณีมีความผิดพลาดนะครับอันเกิดจากผู้สมัครสอบหรือตรวจสอบว่าเอกสารหลักฐานเป็นเท็จใช่ไหมไม่ตรงหรือไม่เป็นไปตามประกาศสมัครสอบเป็นเอกสารปลอมกรมศุลกากรจะถือว่าผู้สมัครสอบเป็นผู้ขาดคุณสมบัตินะครับและไม่คืนค่าธรรมเนียมแล้วก็อาจจะมี ในการรับความรับผิดในเรื่องเอกสารปลอมกรมศุลกากรจะดำเนินคดีทางอาญาพวกนี้ด้วยนะผมถ้าวุฒิไม่ตรงนะครับอยากไปลองสมัครสอบเนี่ยก็ไม่แนะนำเว้นแต่ว่าในกรณีนะครับที่ วุฒินะครับคือวุฒิตรงแต่ยังไม่มีภาคกนะอันนี้สามารถลองไปสอบได้เพราะว่าโอกาสที่ผลภาคกกพของปีนี้เนาะปีหกเจ็ดเนี่ยจะออกก่อนวันสัมภาษณ์เนี่ยมันมีโอกาสวันสัมภาษณ์ในในในการสอบรอบปีหกเจ็ดเนี่ยแหละมีโอกาสสูงมากนะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครที่ยังไม่มีภาคกหรือกำลังรอผลภาคกกพไปสอบได้นะแต่ถ้าวุฒิไม่ตรงเนี่ยไม่แนะนำนะครับ การประกาศผลเวลานะครับวันเวลาและสถานที่สอบอันเนี้ยก็กรมศุลกากรจะประกาศนะวันเวลาสถานที่สอบนะระเบียบเกี่ยวกับสอบภายในเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ดผมว่าประมาณต้นเดือนกลางเดือนนี่แหละนะครับคาดว่าจะได้สอบนะนี่คือเดาๆนะครับประมาณช่วงปลายตุลาหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของเฉพาะตำแหน่งเนาะตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรอันเนี้ยนะครับก็จะมีการสอบวิ่งเอ้ยสอบวิ่งนะนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานก็มีการสอบวิ่งนะเขาว่าวัดความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะครับด้วยวิธีการทดสอบการทดสอบสมรรถภาพร่างกายคะแนนเต็มห้าสิบนะครับห้าสิบคะแนนโดยใช้เกณฑ์ผ่านห้าสิบคะแนนไม่ผ่านคือศูนย์คะแนนเลยเพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่ผ่าน นะครับก็ถือว่าไม่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์เพราะว่าผ่านไม่ผ่านผ่านได้ห้าสิบไม่ผ่านคือศูนย์นะครับแต่ถ้าสมมติว่าคะแนนรวมยังไงก็ตามต้องก็ต้องเกินอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครนะครับสอบวิ่งไม่ผ่านจะไปสอบสัมภาษณ์ไม่ได้นะครับคือถ้าวิ่งไม่ผ่านก็ไม่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์เลยนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็ หนึ่งพัน เมตรก็คือหนึ่งกิโลเมตรเองนะครับก็วิ่งไม่เกินห้านาทีสามสิบวินาทีถือว่าผ่านส่วนถ้าหญิงนะครับแปดร้อยเมตรวิ่งไม่เกินห้านาทีถือว่าผ่านนะครับแล้วก็สอบสัมภาษณ์คะแนนเต็มห้าสิบคะแนนโดยประเมินผู้เข้าสอบเพื่อพิจารณานะครับทั้งนี้ก็จะดำเนินการสอบแข่งขันนะครับเพื่อวัดความรู้ความสามารถนะที่ใช้เฉพาะตำแหน่งก่อนนะครับและเมื่อสอบสัมภาษณ์ผ่านการแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งแล้วจะมีสิทธิ์สอบเข้าแข่งขันเพื่อวัดความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งนะครับ เรามาดูเกณฑ์การตัดสินนะครับสำหรับเกณฑ์การตัดสินเนาะเขาบอกว่าผู้สมัครสอบจะต้องได้รับคะแนนนะครับในการสอบแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่งไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับจึงจะมีสิทธิ์สอบแข่งขันเพื่อวัดความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งเนาะนะครับแล้วก็ผู้ที่ถือว่าเป็นผู้สอบแข่งขันได้นะครับจะต้องเป็นผู้ที่สอบได้คะแนนในการสอบแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถใช้เฉพาะตำแหน่งก็คือภาคขอเองนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับถ้ามีหนึ่งร้อยก็ไม่ต่ำกว่าหกสิบคะแนนนะครับหรือถ้าสองร้อยคะแนนก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะนะครับและการสอบแข่งขันเพื่อวัดความเหมาะสมสำหรับตำแหน่งไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับดังนี้ให้คำนึงถึงหลักวิชาการวัดผลด้วยอันนี้ก็คือหมายความว่าสมมุติว่า ไอ้ตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าทดสอบสมรรถภาพร่างกายเนี่ยนะครับวิ่งผ่านคือห้าสิบไม่ผ่านคือศูนย์นะครับแล้วก็สัมภาษณ์อีกห้าสิบแสดงว่าถ้าเราไม่ผ่าน นะครับก็เราก็มีศูนย์คะแนนเพราะศูนย์คะแนนแม้ว่าเราสอบสัมภาษณ์ได้เต็มห้าสิบคะแนนเราไอ้ภาคคอเนี่ยก็ไม่ถึงหกสิบเพราะฉะนั้นก็คือไม่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์นะครับก็คือก็คือจะไปสอบสัมภาษณ์ก็ได้นะแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ขึ้นบัญชีนะครับก็ปกติแล้วถ้าอย่างนี้เขาก็ไม่ไปสอบสัมภาษณ์แล้วนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะครับคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับก็ได้รับปริญญาตรีนะครับหรือคุณวุฒิอย่างอื่นเทียบเท่ากันนะครับในระดับสาขาวิชานิติศาสตร์ก็คือจบป.ตรีนิติศาสตร์เองนะครับและเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปนะของสำนักงานกพแล้วนะหรือปริญญาตรีของกพปโทก็ได้นะครับ ก็หลักสูตรและวิธีการสอบแข่งขันเพื่อวัดความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับอันนี้ก็ ใช้วิธีการสอบข้อเขียนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยข้อข้อเขียนนี่หมายความว่ากากบาทนะไม่ใช่ว่าอัตนัยนะครับแล้วก็คะแนนเต็มสองร้อยคะแนนนะครับมีเนื้อหาดังนี้ก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลกากรนะครับความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติศุลกากรสองห้าหกศูนย์นะครับพรกพิกัดอัตราศุลกากรสองห้าสามศูนย์นะครับยกเว้นภาคสองและภาคสามเนาะนะครับแล้วก็กฎกระทรวง ที่เกี่ยวข้องกับงานศุลกากรอันนี้นะครับถ้าใครอ่านไปนะครับก็ถือว่าเหมือนอ่านรอบนี้เพื่อที่จะใช้ในการสอบนักการศุลกากรในอนาคตได้นะครับนี่คือความได้เปรียบของเด็กนิติศาสตร์เนาะนะครับใครที่จบนิติศาสตร์มาถ้าสมัครสอบสนามนี้นะก็ถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าได้มีโอกาสในการเห็นข้อสอบครั้งหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ความรู้กฎหมายปกครองนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นวิธีปฏิบัติการปกครองเนาะแล้วก็ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับไอ้พวกแบบศาลพรบจัดตั้งศาลปกครองนี่ผมว่ามันต้องอ่านนะนะครับเพราะว่า น่าจะไม่เคยออกข้อสอบตรงนี้ด้วยนะครับ ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายล้มละลายการพิทักษ์ทรัพย์และการฟื้นฟูกิจการก็คือพรบล้มละลายนี่นะครับพรบล้มละลายการพิทักษ์ทรัพย์และการฟื้นฟูกิจการเนาะนะฮะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั่นก็ก็สี่มุมเมืองนั่นเองนะครับความรู้ด้านภาษาอังกฤษแล้วก็จรรยาบรรณจรรยาของข้าราชการกรมศุลกากรนะครับอันนี้ ในส่วนของท้ายบทนะฮะผมมีหนังสือเล่มดำแล้วก็มีหนังสือตะลุยโจทย์เตรียมสอบกฎหมายนิติกร หนึ่งพันสามร้อย ข้อนิติกรปฏิบัติการด้วยนะเดี๋ยวแนะนำให้ฟังนะครับ สำหรับตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการนะนี่ก็ต้องได้รับปริญญาตรีเนาะนะครับหรือคุณวุฒิอย่างอื่นในระดับเทียบเทียบเท่ากันในสาขาวิชาบัญชีนะครับการบัญชีบริหารธุรกิจหรือวิชาเศรษฐศาสตร์นะฮะก็อันนี้นานๆทีจะเปิดตำแหน่งนะครับบรรจุครั้งแรกหนึ่งอัตราจริงๆแล้วน่าจะรับมากกว่าแล้วนะครับและเป็นผู้สอบผ่านวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพนะครับก็มาดูสโคปนะสโคปส่วนใหญ่นะก็หนึ่งร้อยข้อนะข้อเขียนกากบาทหนึ่งร้อยข้อคะแนนเต็มสองร้อยคะแนนนะครับก็ ส่วนใหญ่ถ้าใครเคยสอบเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีหรือนักการการเงินและบัญชีส่วนใหญ่ข้อสอบจะออกสโคปประมาณใกล้กันเลยนะครับแต่ว่าที่แตกต่างก็คือแตกต่างในส่วนของอความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลกากรนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็จรรยาจรรยาบรรณของข้าราชการกรมศุลกากรแต่หลักๆที่มันเหมือนกันเกือบทุกสนามก็คือพวกความรู้เกี่ยวกับหลักการบัญชีเบื้องต้นนะครับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับระเบียบกระทรวงคลังว่าด้วยการเบิกจากเงินนะครับเบิกเงินจากคลังนะครับระเบียบ ว่าด้วยการบริหารงบประมาณนะครับระเบียบกระทรวงคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการนะความรู้เกี่ยวกับระบบการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่หรือ New จี เอฟ เอ็ม เอส นั่นเองนะฮะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานการบัญชีภาครัฐนโยบายการบัญชีอันนี้ถ้าใครมีหนังสือพวกที่เคยสอบบัญชีแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้นะแต่ว่าถ้าใครอยากสนใจเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกรมศุลกากร แล้วก็ด้านจรรยาบรรณจรรยาข้าราชการกรมศุลกากรก็สามารถสั่งซื้อชีตนะครับ พี ดี เอฟ สองเก้าเก้า ได้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานนะครับอันนี้ก็ ปกติแล้วน่าจะมีสาขาที่น้อยกว่านี้สำหรับปีนี้นะปี สองพันหกสิบเจ็ด นะครับก็สาขาจะเยอะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสเท่านั้นนะจะหลายๆคนอาจารย์เอ่อปตรีได้ไหมนะครับปริญญาตรีได้ไหมเนี่ยไม่ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเอาวุฒิปวสเท่านั้นนะครับหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่ากันในระดับเดียวกันนะก็มีสาขาประมาณ สิบสาม สาขาถ้าผมจำผิดนะก็หนึ่งนะครับการบัญชีนะครับสองการตลาดสามการเลขานุการนะครับสี่คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับห้าวิชาการเงินและการธนาคารนะครับหกสาขาวิชาธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะครับเจ็ด สาขาวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับแปดเนาะ สาขาวิชาโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะครับเก้าสาขาวิชาภาษาต่างประเทศธุรกิจนะครับสิบสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์นะครับสิบเอ็ดนะสาขาวิชาการจัดการทั่วไปและสิบสองนะมีสิบสองนะแล้วก็สาขาวิชาการจัดการสำนักงานส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเนื้อหาที่จบมาด้านธุรการอยู่แล้วนะการจัดการ management อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใครมีหนึ่งในสิบสองวุฒินี้ก็สามารถสอบเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานได้และผมคิดว่านะในตำแหน่งอนาคตนะสมมติว่าประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยเหมือนบัญชีพนักงานราชการนะพนักงานประจำสำนักงานของกรมศุลกากรนะครับที่เป็นพนักงานราชการก็น่าจะหมดบัญชีแล้วนะเพราะเพราะฉะนั้นคือก็มีโอกาสในการเปิดสอบประมาณต้นปีทีหนึ่งใครที่สอบเจ้าพนักงานธุรการก็มีโอกาสในการดูข้อสอบเพื่อจะไปสอบพนักงานเอ่อเอ่อพนักงานประจำสำนักงานของกรมศุลกากรได้นะครับที่เป็นพนักงานราชการเนาะนะครับแล้วก็เป็นผู้สอบวัดผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไประดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสขึ้นไปของสำนักงานกพแล้วบรรจุครั้งแรกห้าอัตราแต่พี่ว่าน่าจะรับเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็หลักสูตรการแข่งขันนะอันนี้อันนี้ผมมีหนังสือให้นะนะครับสำหรับหนังสือเอ่อหรือไฟล์นะในการเตรียมตัวสำหรับตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานเอ้ยปฏิบัติงานนะครับแล้วก็สามารถใช้ในการอ่านเอ่อเพื่อเตรียมสอบพนักงานราชการส่วนของเจ้าพนักงานประจำสำนักงานกรมศุลกากรได้ด้วยนะครับอันนี้ก็สอบข้อเขียนจำนวนหนึ่งร้อยข้อกากบาทนะครับก็มีข้อสอบเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปกับกรมศุลกากรนะครับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะแล้วก็พวกระเบียบกระทรวงคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยงานสารบรรณนะครับระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับทางราชการนะครับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาออกทางราชการของข้าราชการนะแล้วก็จรรยาบรรณจรรยาของข้าราชการกรมศุลกากรนะครับอันนี้ก็มีจำหน่ายเป็นไฟล์นะเป็นไฟล์แล้วก็เป็นหนังสือด้วยนะใครที่สนใจก็สามารถทักแชทมา สอบถามได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเจ้าพนักงานศุลกากรปฏิบัติงานตำแหน่งสุดท้ายของของในรอบการสอบปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตรงนี้เนาะอันในในประกาศนี้แล้วกันนะครับก็ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวชปวชกันนะครับปวชคือถ้าใครบอกปวสนะครับแต่มีมีสาขาได้ไหมไม่ได้นะเขาเอาแค่ปวชเท่านั้นนะครับระดับปวชเท่านั้นก็มีหกสาขาก็เหมือนจะเพิ่มนะครับเหมือนปีที่แล้วมีประมาณแค่สามสาขาเองแล้วก็เพิ่มมันเป็นหกเนาะนะครับก็มีสาขาวิชาเครื่องกลนะครับสาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุงนะครับสาขาวิชาโลหะการสาขาวิชาก่อสร้างสาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สาขาวิชาพาณิชยการแล้วก็ต้องเป็นผู้สอบการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับหรือกพนะนะครับปวชขึ้นไปถ้ากพปวสได้กพปตรีก็ได้นะแต่ถ้าเป็น อาวุธคุณวุฒิที่จบก็ต้องเป็นใช้ในการสมัครก็เป็นต้องเป็นปวชเท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อหานี่ผมก็มีหนังสือนะครับก็หนังสือ ตะลุยโจทย์กรมศุลกากรนะทุกตำแหน่งก็มีหนังสือทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยู่ในหนังสือเล่มดำหมดเลยนะครับเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาทสามารถไปดูได้ท้ายคลิปได้เลยนะฮะก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยข้อนะครับเต็มสองคะแนนก็จะมีความรู้ทั่วไปกับกรมศุลกากรนะครับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพระราชบัญญัติศุลกากรนะระเบียบสำนักงานรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนะครับความรู้เกี่ยวกับการค้าต่างประเทศความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับความรู้เกี่ยวกับสังคมเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็จรรยาบรรณจรรยาของข้าราชการกรมศุลกากรนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะมีจำหน่ายเป็นหนังสือนะครับอ่ะเรามาดูกันนะสำหรับการตรวจสอบคุณวุฒินะหลายท่านอาจสงสัยการตรวจสอบคุณวุฒิก็สามารถไปดูนี่ได้นะครับการค้นหารับรองคุณวุฒิก็ไปพิมพ์ตรงนี้เลยนะ โอ ซี เอส ซี E Accredit นะนะครับมันก็จะเป็นหน้าตรงนี้เนาะนะครับหน้าการกรอกหลักสูตรนะใครเรียนของรัฐก็ของรัฐใครเอกชนก็ของเอกชนก็กรอกไปแล้วก็จะมีเนื้อหาการกรอกเพิ่มเติมเช่นสถาบันการศึกษานะวุฒินะครับคณะอะไรต่างๆสาขาวิชาต่างๆแล้วมันก็สรุปออกมา เป็น สาขาวิชาที่เราจบนะถ้าใครตรงก็ถือว่ายินดีแต่ถ้าใครไม่ตรงหรือสงสัยก็สามารถไปสอบถามสำนักงานกพได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างกรมศุลกากรเขาก็จะยึดถือตามกพถ้ากพบอกได้กรมศุลกากรส่วนใหญ่ก็บอกได้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับการประชาสัมพันธ์หนังสือ พี ดี เอฟ นะเตรียมสอบกรมศุลกากรภาคความรู้พื้นฐานทุกตำแหน่งนะทุกตำแหน่งมีต้องสอบเลยก็มีความรู้ทั่วไปกับกรมศุลกากรจรรยาจริยธรรมข้าราชการกรมศุลกากรแล้วก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษศุลกากรต่างๆอันนี้ก็เปิดจำหน่ายแล้วนะครับมีทั้งสรุปด้วยสรุปเนื้อหาด้วยแล้วก็ข้อสอบแน่นๆกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบข้อนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเนื้อหาก็ประมาณร้อยกว่าหน้าเกือบสองร้อยแล้วนะครับอันนี้ข้อเฉลี่ยข้อสอบแบบละเอียดท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อตรงนี้ได้นะนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจชุดเตรียมสอบเจ้าพนักงานธุรการนะครับอันนี้เป็น พี ดี เอฟ เนาะสำหรับกรมศุลกากรปีสองห้าหกเจ็ดนะเป็นสรุปกับข้อสอบนะอันนี้ก็คือเล่มดำที่เมื่อกี้นี่เองนะความรู้ทั่วไปกรมศูนย์จรรยาคำศัพท์อังกฤษศูนย์อันนี้ก็ได้ไปเลยแล้วก็ได้ข้อสอบหกกฎหมายที่ใช้ในการสอบตำแหน่งธุรการด้วยรวมทั้งหมดก็ประมาณก็ห้าร้อยห้าสิบข้อนะครับอัปเดตล่าสุดปีสองห้าหกเจ็ดราคาเพียงชุดละห้าร้อยห้าสิบห้าบาทซื้อก็ไปปริ้นได้นะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแชทมาที่เพจของ Dr.Pongsiri Tain ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านแต่ท่านใดนะครับต้องการเป็นหนังสือนะอันนี้ก็มีหนังสือตะลุยโจทย์เตรียมสอบนะครับอุปกรณ์ทุกตำแหน่งนะเปิดให้สั่งจองแล้วนะครับตอนนี้จริงๆแล้วณที่คลิปออกก็เหลือไม่ถึงร้อยเล่มแล้วนะครับก็ผลิตมาประมาณแค่ห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะก็สามารถใช้อ่านสอบได้ทุกตำแหน่งนะครับทั้งเจ้าพนักงานศุลกากรเจ้าพนักงานธุรการนะครับนิติกรนักการศุลกากรหรือทุกอย่างทุกตำแหน่งที่สอบในกรมศุลกากรอันนี้ในเล่มนี้ก็มีข้อสอบครบหมดเลยนะก็เรียกว่าครบในส่วนที่สำคัญแล้วกันนะครับเนื้อหามีทั้งหมดเจ็ดภาครวมข้อสอบกว่าแปดร้อยข้อนะครับเนื้อข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของภาคเช่นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายศุลกากรและกฎหมายพิกัดอัตราศุลกากรนะครับพวกความรู้เกี่ยวเบื้องต้นเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศนะความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับความรู้เกี่ยวกับทั่วไปกับกรมศุลกากรนะครับจรรยาบรรณจรรยาของข้าราชการกรมศุลกากรนะครับความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับกฎหมายใช้ในการสอบตำแหน่งต่างๆเช่นพวกพรบข้อมูลข่าวสารนะครับระเบียบสำนักงานตรีว่าด้วยงานสารบรรณนะครับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานพัสดุภาครัฐนะครับระเบียบกระทรวงคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างนะครับระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับทางราชการ ระเบียบสำนักงานตรีว่าด้วยการลาของราชการนะครับระบบการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการเขียนหนังสือรายการและก็พิเศษนะอันนี้ก็มีบทพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับมีพวกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกรมศุลกากรรวมทั้งเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจในการออกเกี่ยวกับภาษาอังกฤษด้วยนะท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อเล่มดำนี้ได้นะครับตอนนี้ก็เหลือไปถึงหนึ่งร้อยเล่มแล้วถ้าออนไลน์ก็น่าจะเหลือลดลดลดไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าในปีนี้ก็ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทมาซื้อที่เพจ Dr.Pongsiri หรือทาง Shopee ได้ตอนนี้ก็ประกาศขายแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วใครที่สนใครที่เป็นเจ้านิติกรก็สามารถมาซื้อได้ที่ตะลุยโจทย์กฎหมายนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ข้อนิติกรปฏิบัติการนะครับอันนี้ก็มีข้อสอบที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบนิติกรกรมศุลกากรด้วยนะครับก็พวกกฎหมายกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วิเพวิแพ่งอาญาวิแพ่งวิอาญาพวกนี้แล้วก็พรบล้มละลายก็มีนะพรบวิธีปฏิบัติการปกครองก็มีพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่ก็มีนะครับแล้วก็ระเบียบข้าราชการพลเรือนที่สามารถใช้ในการอ่านสอบนั้นการศุลกากรด้วยใครที่เป็นสายนิติก็สั่งซื้อเล่มนี้ได้ก็ถือว่าคุ้มนะครับมีสองร้อยสิบสองหน้าเฉลยละเอียดนะครับสี่มุมเมืองเจ็ดร้อยข้อ ใช้กระดาษถนอมสายตานะก็อันนี้ก็เหลือประมาณไม่ถึงร้อยเล่มนะนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับก็สำหรับท่านใดที่มีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบหรือว่าท่านใดสนใจก็ อยากสอบถามเป็นส่วนตัวก็สามารถทักแชทมาสอบถามที่เพจของ ดร.ผลิได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์นะครับสวัสดีครับ